อืม อย่างเจ๋ง ไปครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วง Raccoon Friday นะครับ วันนี้ครับจะมารีวิว skin เจ้าสิงโตวันตรุษจีนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม action อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ตัวละครเจ้าบีทคิงนั่นเองนะครับ เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็อัพมาเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับ ก็คือมี skin สิงโตนั่นเองนะครับ เหมือนกันเลย ซึ่งได้จากกิจกรรมพิเศษนะครับ วันตรุษจีนนะครับ ตรงนี้นะ อัพตรงนี้ อ่า อันนี้ ตอนที่เราซื้อปลดล็อกครั้งแรกเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วเราก็จะได้ skin เจ้าสิงโตมาเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บเลเวลครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มี quest เป็น quest รายวันนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งเป็น quest กิจกรรมทั้งหมดนะ เราก็ทำให้เสร็จก็จะได้นะครับ อัพเลเวลเนาะ นี่ตัวเนี้ยจะมีข้อดีด้วยนะว่าตอนเราเก็บชิ้นส่วน skin มันจะมีแผ่นป้ายนะครับผม อย่างตรงนี้ เห็นไหมตอนนี้ถึงผมถึงเลเวลสิบเนี่ยก็จะได้ชิ้นส่วนนี้ก็กดแรกมาปิ้งนี่ครับตัวนี้ จะเป็น รูปภาพของ skin นะครับ รูปภาพคืออะไรครับ ก็คือ นี่ครับ เข้าไปใน skin นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับ ตรง skin นี่ พอเราเลือกเข้าไปนี่มันจะมีรูปตรงนี้ครับ เห็นไหมรูป skin ตัวนี้แหละ อ่า เราจะได้ buff พิเศษนะครับ อย่างเช่น อ่า แรกก็จะเป็น buff นะครับ เพิ่มอัตรา damage นะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเลือด เพิ่มอัตรา damage นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดู อ่า ชิ้นส่วนชิ้นแรกนะ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็เลือกเอาได้เลยนะ สมมุติว่าผมจะเอา เฮ้ย เมื่อกี้ชิ้นอะไรบวก buff นะ เอาชิ้นที่มันบวก buff ด้วย เผื่อว่าเราได้ไม่ครบทุกชิ้นนะครับผม ชิ้นสามนี้น่าจะเป็นเหมือน skin การโจมตีนะครับผม เอาเป็นอันอันชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ บวก บวกเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะบวกข้างในหรือบวกข้างนอกนะครับ เอาชิ้นแรกครับผม ปรึ้ง ได้แล้ว ใช้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้เราใช้นะครับ แล้วก็กดใช้ครับ อ่า นี่ครับ อ่า นี่ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผม อ่า น่าจะเพิ่มมาแหละ สองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมอ่า อันนี้ก็รีวิว skin ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะ ผมก็จะไปรีวิวเจ้าตัว บอสใหม่นะครับ ลองดูซิว่าไอ้ skin ใหม่นี้มันคืออะไรเอ่ย ตึงตึง หนึ่ง แค่เป็นรูปเฉยๆ ก็ skin นี้น่าจะไว้ ใส่ตอนต่อสู้นะ ดูสวยๆเก๋ๆ มาเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ตอนมันตีเลย อ่า damage ประมาณ สิบ เอ็ม ไปครับ ไปลองเอาแบบซูทีซูซีหน่อย นี่ไม่ได้จัดทีมอีกแล้วนะครับผม เอาคิงมาอยู่ข้างหน้าเฉย นี่ ขอเสือได้ออก skill ใจเย็น มาแล้วครับ กาโร่กบเป็นทีแฟตตบคิงจะไม่รอดแล้ว ดีนะยังมีคอของเกียโรคอยฮิวขึ้นมาอีก มาครับ เสือมาแล้ว ควรแล้วครับ อย่างเจ๋ง ไปครับ ฟลุป ยังไงครับ ยุงแดงเริ่มทำงานแล้ว มีการไล่โจมตีของยุงแดงแล้วนะครับผม จึ๊ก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 นี่เสือไล่โจมตี ไม่ใช่เสือสิ พูดผิดสิงโต มันคือบิดคิงนะเสือ เฮ้ย ไม่ใช่เสือ มันคือสิงโต พูดผิดอีกแล้ว สิงโตนะครับ สิงโต โอเคไหม สิงโต มาครับ สิงโต มันมันสองพยางค์อ่ะ เราต้องเรียกยังไงให้มันหนึ่งพยางค์ ไม่เป็นไร สองพยางค์นั่นแหละ ต้องฝึกเรียก สิงโต สิงโตยังไม่เตะครับ สิงโตติดกระดูกเหลืองอยู่นะฮะ ไปครับ นี่สิงโตตีไปแล้ว เอาโหย ไปแล้วครับ ชวบสิงโต เป็นสิงโตนำโชคเลยนะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> ตายเลย อยู่ต่อหน่อยได้ไหม เอาไม่ใช่แล้ว คนละสิงโตแล้วนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โอ้โหใกล้ตายแล้ว นี่ครับผมก็น่าจะชนะเพื่อนคนนี้ไปได้นะครับผม เจอเดี๋ยวเจอยุงแดงของผม โกเกสึเตะเลยลูกพ่อ ไปครับ ยุงแดงไล่โจมตีเลือดน้อย ซอมบี้แมนไปสิเออ เอาครับ ยุงอันติตัวข้างหลังยังก็ไม่รอดเรียบร้อยครับ ยุงเก็บ damage ไปด้วย damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ